golikeไปที่ชอบ
เรายังไม่ชอบ
ขอโทษนะครับ ถ้ามึงไม่พูดอ่ะ
เออเออเออแล้วก็อ๋อ
เนี่ยแหละ
อ๋อ
อย่างหนึ่งเลยที่วางแก้ว
โอ้ย
เป็นไง
โอ
วาร์ปอีก้ไหม
ยว้าอีกแล้ว
หน้าแบบ หน้ายกอ่ะ
โอ้ยเขาบ่นกันนะ
อืม
บางจริงๆบางจริงๆ
ใช่ไหม อ๋อ
เสียงสองนะทำเสียงเบาลงด้วยนะความลับความลับ
ฟังไปด้วยกันนะ
เราคุยกันสองคน
ครับวันนี้ผมอยู่ใน MG im6 ซึ่งเป็นตัว Performance นะครับ ก็เป็นตัวที่แรงกว่าตัวคราวที่แล้วที่เราตัวพรีเมียมมา ก็หลักๆ เอาที่หลักๆที่แบบเห็นชัดเจนด้านนอกตัวรถก่อนเลยนะ ก็คือตัวแม็กกับยาง อา
ที่รถ่
ถ้าเป็นตัวพรีเมียมเนี่ย ช่วงล่างเขาไม่ใช่ถุงลมใช่ไหม เขาก็จะจะใช้ยาง
ใช่
อ่า ไม่ไม่ใหญ่มากก็ยี่สิบแล้ว
ร้อยยี่สิบคือตัว performance เนี่ยบอกสเปคให้ก่อนตัวลงไม่ได้แนะนำตัวนะ
อืม อืม อย่างอันนี้คือ
จ้อจากคาวไลน์ครับ
คาวไลน์นะครับ ต้องดูนะครับคาวไลน์ไหน
<laughs> คุณคุณเอาผมแล้วตัวจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นเขาเนี่ยเกินก่อนเริ่มต้นเขามีแค่สองตัว
อ่า อ่า
มีตัวพรีเมียม
อืม
กับ performance
ใช่
แล้วเมื่องาน Big Motor Sale ที่ผ่านมา
บิ๊ก
Big Big Big
อ่า Big Motor Sale
ล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่มตัวกลางเข้ามา
อืม ก็คือตัว Long Range
Premium Long Range
อ๋อมีคำว่า Premium Long Range
อ่าเป็น Premium Long Range นะ
แต่ตอนนี้คนคนคนดูช่องผมบางทีมาคอมเมนต์อยากรู้ราคา ราคานะตอนนี้คือมัน
อัปเดตสามตัวณวันนี้นะเอาตอนนี้อัปเดตราคาล่าสุด
อ่านะ อืม
ตัวพรีเมียมเริ่มต้นหนึ่งสองเก้าเก้า เก้าร้อย หนึ่งสองเก้าเก้า เก้าร้อย
อ่า เดี๋ยวก่อน อันนี้คือราคาตอนนั้นที่ลดที่ลดไปแล้วนะ
ตัวพรีเมียม อันนี้คือราคารถล่าสุดลดไปแสนหนึ่ง
ยัง ยังไม่ขึ้นนะ
ยังไม่ขึ้น
โอเคหน้าล่าสุดวันนี้
จากจากล้านสี่ทอนหนึ่งร้อย
อืม
เหลือล้านสามทอนหนึ่งร้อย
อืม
ก็คือหนึ่งสองเก้าเก้า
อือฮึ
นะแล้วก็พอมาเป็นตัว Premium Long Range
อืม
นะครับอยู่ที่หนึ่งสี่เก้าเก้าล้านห้าทอนร้อยหนึ่ง
อืม
อ่าแล้วก็ตัว Performance
อืม
ลดมาแสนหนึ่งหนึ่งหกเก้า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 ร้อย
ก็ตีว่าล้านเจ็ด
ล้านเจ็ดทอนหนึ่งร้อย
โอ้ก็ห่างกับตัวพรีเมียมที่เราเอามาลองก็ประมาณสามสี่แสน
เริ่มต้นเนี่ยจากตัวเริ่มต้นเนี่ย
เอากลมๆ
แกปอยู่สี่แสน
เออ นั่นแหละสี่แสน
สี่แสนแล้วก็เอาตัวกลางมาแทรกเป็นล้านห้าพูดง่ายๆล้านห้าล้านสามล้านห้าล้านเจ็ด
อืม
อ่าอืม
ถ้าห่างกันสี่แสน ถ้าคนจะซื้อตัวตัวเริ่มต้น แล้วจะขยับมาเป็นตัว performance เลย
ก็ถ้า
จะจะได้อะไรมั่ง
ถ้าพอไหวแบตเตอรี่
วิ่งได้
ที่ไกลขึ้น
อ๋อก็คือเป็น dual motor แล้ว
Dual motor แล้ว
ตอนนี้เป็นตัวขับสี่
ขับสี่
ตัวพรีเมียมนั้นคือขับสองอืม
ขับสอง แบตเตอรี่ต่างกันมอเตอร์ต่างกันการชาร์จ fast charge ต่างกันตัว long range แปดร้อยโวลต์
อ่า
แรงดันไฟชาร์จเร็วขึ้น
ชาร์จเร็วขึ้นเออใช่
อ่าแล้วก็ช่วงล่างยังเหมือนกันอยู่
เฮ้ยช่วงล่างนี้ถุงถุงลม
ไม่ไอตัว performance อ่ะไม่ใช่ขออภัย
พรีเมียม
พรีเมียมกับ Long Range
อ่าเฮ้ยเราไม่เอาตัว
อ่าถ้าพูดง่ายๆอ่าไม่มี
long range เด้เพราะว่าเราเอาเริ่มต้นกับแรงเลย
อ่าตัวแรงเลยตัวแรงที่จะแตกต่างกันคือมอเตอร์
ก็เป็นมอเตอร์คู่
มอเตอร์คู่
ขับสนุกขึ้นแรงม้าเยอะ
โอ้โหปี๊ดสุดปี๊ดสุด
ยี่สิบเอ็ดแม็กยี่สิบเอ็ดนิ้วนะ
แบบยี่สิบเอ็ดล้อล้อ
ล้อยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ล้อล้อหน้าสองสามห้าล้อหลังสองหกห้าหลังกว้างกว่า
เล็ก เนี่ยรถ รถซิ่งเลยอันนี้บอกเลย
รถซิ่งเลยนะครับ
ดึงตืดตืดเลย
แล้วก็พวกนี้เนี่ย
อืม
ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวพรีเมียมอ่ะผมเล่าให้ฟังอย่างนี้อีกอันหนึ่งตอนแรกอ่ะเขาตั้งใจจะทำเฉพาะโชว์รูมที่เป็นพรีเมียมของ
อืม
เอ็ม จีเสียงสองนะทำเสียงเบาลงด้วยนะเป็นความลับ
อ๋อ เอาเหรอ
<laughs> แต่ตอนหลังเนี่ย
เอา ฟังฟังไปด้วยกันนะ
เออเราคุยกันสองคนเดี๋ยวคนอื่นแอบฟัง
อ่ะ
ตอนหลังเขาก็เลยเปลี่ยนแผน
ครับ
มันจะเหมือนกับตอน Cyberster ที่จะไม่ขายทุกโชว์รูมแต่ตอนหลังก็คือขายทุกที่แล้วตอนนี้ก็ก็แบ่งเข้าไปอีกว่าจะมีช่อง
อ๋อ อ่าใช่
service พิเศษสำหรับ ไอ เอ็ม
อ๋อเพราะจริงๆแล้วคือแบรนด์
อ่าที่
ไอ เอ็ม ก็คือจะเป็นแบรนด์พรีเมียมกว่าตัว เอ็ม จี อยู่แล้วอืม
ใช่อ่านี่เข้ามาก็เป็น ไอ เอ็ม ไอ เอ็ม เนี่ยเข้ามา
อืม
ตอนนี้แล้วตัวนี้เนี่ยทรงบางทีคุณยังไม่เคยเห็นผมไม่เห็นที่จีนตัวถ้าเกิดตัวที่จีนจะเป็นอ่า แอล ห้า เป็นตัวซีดานแต่อันเนี้ยตัวเนี้ย
อ๋อ อืม
ไอ เอ็ม หก เนี่ยจะเป็นตัว เอสยูวีเป็น
เอสยูวี
crossover ไม่ถึงเอส
อ่า
ยู วี เป็น crossover ซึ่งโอ้แต่ซีดานสวยกว่า
อ่ะเฮ้ยเขาบอกว่าเร็วๆนี้จะมานี่
ก็ไม่รู้
อืม
ผมก็ไม่รู้บางทีเนี่ยคุยกับเราอ่ะบอกว่าไม่มา
อืม ไม่มา
สุดท้ายอ่ะหักหลัง
หลอกหลอกสื่อซะงั้น
หลังหักเลย หลอกสื่อซะนั้น
อืม
ตัวนี้ที่บอกไปแล้วช่วงล่างได้ถุงลมขึ้นมา
อืม
performance แรงขึ้นมา
อืม
ฟีเจอร์แทบจะเหมือนกัน
แทบจะเหมือนกันแทบจะไม่ค่อยต่างอืม
แทบจะเหมือนกันไม่ไม่ต่างกันนิดหน่อย
อืม
กล้องก็มีให้เหมือนกันนะ
สามร้อยหกสิบห้า
นี่มีเลนมีเลน
ห้าร้อยยี่สิบไหม
มี lane watch
อ่า
มี lane watch มี blind spot เขาทำได้นะแล้ว
เฮ้ย
lane watch เขามีสองข้างด้วย
เลนวอต เฮ้ยเลนวอตนี่คุณ เขาเพิ่งเขาเพิ่งโดนรุ่นใหม่เขามีแล้วไง
เอาเหรอ
เลนวอตรุ่นใหม่เขามีแล้ว
เขามีข้างเดียว
เอาเหรอ
เขามีข้างเดียวแต่คันนี้มีสองข้างทั้งซ้ายทั้งขวา
อืม
คุณโชว์ไปแล้ว ไอตัวพรีเมียม
อ่าใช่
อ่าคุณโชว์ไปแล้ว
อืม
อ่าตัวนี้ความจุแบตเตอรี่เจ็ดสิบห้ากิโลวัตต์อ๋อไม่ใช่พรีเมียมสิอันนี้ดูผิดดูผิดอ่าต้องเป็นตัว
อืม
performance แบตเตอรี่ให้แรงม้าสูงสุดเจ็ดเจ็ดแปด
เนี่ย
ห้าร้อยเจ็ดสิบสองกิโลวัตต์
เจ็ดร้อยเกือบแปดร้อยม้านี่ถือว่าโอ้ยเฟอร์ยังไม่ได้เลยนะ
นะครับ อืม ไม่ได้นะเจ็ดร้อยก็มาแต่เอาอยู่นะแล้วก็วิ่งเอ่อหกสามสี่
อืม
เอ็น อี ดี ซี วิ่งจริงก็ห้าร้อยก็หรูแล้ว
อืม อืม
ก็ถ้าขับเนียนๆสามสี่ห้าแล้วกัน
ถ้าวิ่งถ้าวิ่งเส้นสองสามสี่น่าจะดีกว่า สามสี่ห้าเลย
เออหรือสามศูนย์สี่ก็ได้
โอเค
เออนะตรงนั้นแล้วก็โหมด crab mode พูดง่ายๆไอโหมดปูอ่ะ
เออ จริงๆแล้วอ่ะมันคือล้อล้อหลังล้อหน้ามันจะมันจะไม่
บิด
บิดคนละทางกัน
อ่า
ก็คือในวงเลี้ยวแคบๆอ่ะหรือแม้บางทีเราออกออกจากช่องจอดรถ
อืม
แล้วมีคันเรามันเขาเรียกอะไรออกลำบาก
ออกลำบากแบบที่แคบๆอ่ะจอดแบบ
อ่า
จอดแบบจอดขวางอ่ะ
ท้ายเขาก็จะออกมาให้มารับกับอันนี้ให้อืม
อ่าข้างหน้าอันเนี้ย มันต้องมาลองใช้จริงๆอ่ะฟีเจอร์เท่าที่ลองนะ
อืม
เรายังไม่ชอบสำหรับคุณกับผมเนี่ยแต่ว่ามันต้องมีเวลาอยู่กับรถนานๆโอ้อะ
อืม เฮ้ยผมผมชอบนะผมวัยรุ่นอยู่ ผม วัยรุ่นเจนเจน Y ป่าวะ
คุณปรับแอร์ได้อย่างเดียวตอนนี้
เฮ้ยนี่ไง
ผมบอกให้คุณ cab mode อ่ะ
นี่ไง
เออ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ cab mode นะมัน
มันมัน curve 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 มันจะเหมือน
ครับ
cab แต่ไม่ใช่นะแล้วก็ตัวท็อปมี Night Vision ตอน
เออ อืม
Night Rain อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เราเคยไปลองมาเอาผ้าปิดรอบคันเลยแล้วก็ขับในที่แบบว่า
ภาพปิดไว้
ตาบอดอ่ะ
ศุกร์ที่ผ่านมาผมไม่อยู่ผมไม่มี
อืม
moment นั้น
อ่า
ฟ้าถล่มกรุงเทพ
โอ้โห
ถ้าคุณอยู่คันนี้เนี่ยคุณจะ happy มาก
ทำไมอ่ะ
มันมีของเล่นเยอะ
อ๋อเออใช่
เออแล้วรถติดติดก็ดู
เฮ้ยแต่แต่ผมเสียดายว่า
YouTube ได้
YouTube อย่างหนึ่งไอ้พวกไอ้พวกอินเตอร์อินอิน
Interactive
อ่าพวกเนี้ย
Interface ตรงนี้อ่ะ
มันขับแล้วดูไม่ได้
คุณ
ไม่ต้อง safety นะ
คุณ คุณเสียงสองมาอีกแล้ว มันมีกล่อง
อ๋อ
Third Party
เสียบเอา
โดยความเป็น Official เขาทำไม่ได้แต่
ไม่หรอก อืมมันทำไม่ได้ จริง
แต่แต่ในจีนทำไมเขาดูกันได้ก็ไม่รู้
ๆเขาไม่ได้ดู YouTube ไง
ก็มันเหมือน TikTok อะแอปเออแอป
เขาดูแอปอื่น
YouTube เขาล็อก
อืมอันเนี้ยคือ
นี่
มันไม่ดีอย่างหนึ่งคือแบบว่าอย่างน้อยก็
คือจริงๆมันปลดได้แหละมันมีซอฟต์แวร์มันเป็นซอฟต์แวร์
อืมเฮ้ยแต่เครื่องเสียงผมชอบเครื่องเสียงเยอะมาก
ก็มาปรับปรับอะไรต่างๆได้
เครื่องเสียงแล้วก็ ambient light โอเค
Ambient Light มีไฟปรับนู่นนั่นนี่ได้ผมก็หลอกคนเวลาขึ้นรถมา
ใช่ อืม
ไม่ให้ลง หาที่เปิดไม่เจอ
อ๋อ ใช่
เออ
เป็นรถที่ ทำไม่ดีมีรายได้เฉพาะข้างหลังนะครับเพราะว่าข้างหน้านี่ฟิล์มใส
ถูกข้างหน้า ฟิล์มใสข้างหลังเป็น
แต่ว่ามันเป็น acoustic glass
ถูก
อ่า
คือเมื่อกี้ลองลองแบบแค่แง้มมันจะมีโหมดแง้ม
อืม
แง้มกระจกเปิดกระจกแล้วก็ปิดทั้งหมดเสียงแตกต่างกันเสียงข้างนอกเสียงข้างใน
อืม
มันเข้ามา
อืม
แล้วก็หลังคาเสียดายผมไม่ได้ลองกลางวันคุณเป็นไงบ้างกลางวัน
ต้องใส่หมวก
ทำไมอ่ะกลัวผมร่วง
<laughs> ร้อน
ร้อน
แต่ว่า
ยังร้อนอยู่ใช่ไหม
มันยังร้อนร้อนพอพออังอังอ่ะพอรู้สึกว่า
อ่ะถ้าเกิดเข้าไปใกล้ๆถึงจะรู้สึก
อ่าใช่แต่ถ้าเป็น เอช อาร์ วี เนี่ยบอกเลยร้อนแบบร้อนมายันบ่า
ร้อนมาก อืม
เป็นเป็นแบรนด์เดียวที่รู้สึกว่า โอ้โหโอ้โหเอ้ยจุนเหยาอีกอันหนึ่ง
จุนเหยาใช่ร้อนร้อนร้อนสุดท้ายเขาจะมีฟีเจอร์มาเป็นม่านเฉพาะตลาดประเทศไทย
ร้อนร้อนเลย อืม แต่คันนี้เขาเขาไม่ได้ห้ามว่าไม่ต้องไปติดเออไม่เหมือนค่ายตัว Honda นะ
ติดฟงติดฟิล์ม อืม บางค่าย
Honda เขาบอกว่าเขาเคลือบมาแล้วไม่ต้องมาแปะแต่ว่ามันก็ร้อนอ่ะ
อืม สู้แดดเมืองไทยไม่ได้ เนี่ยแต่ว่า
อันเนี้ยดี
ไฟปัด อ่ะไม่ใช่ไฟปัดไฟแต่งหน้าผมว่ามันเป็น
อ่า
แอล อี ดี แล้วแล้วโทนสีนี่นะจริงๆอ่ะ
เออ อันเนี้ยอันเนี้ยแหละ
อันเนี้ยอันเนี้ยสวย
เออเนี้ยเห็นหน้าด้วย
เออแล้วก็
โอ้
อ๋อ
อันเนี้ยแหละ
อ๋อ
อย่างหนึ่งเลยที่วางแก้ว
นี่
ผม
สแตนเล่แก้วใหญ่ไซส์ใหญ่สุดสมน้ำหน้า
แต่ว่ามันใส่คือไม่ได้อะเข้าใจว่าคุณเข้าใจว่าตอนใช้งานว่า
มัน คุณ
อืม
เกียร์เขามาย้ำอยู่ตรงนี้หมดแล้วตรงกลางเขาทำเป็นแบบโล่ง คุณจะมาอะไรอีก
ไม่แต่ว่าการวาง
ตำแหน่ง
ผมผมพูดในว่าคนใช้นะคนทั่วไปใช้มันมันอาจจะไม่
คนทั่วๆไป เออ คือเขาไม่ได้ให้แก้วใหญ่เบ้อเร่อเทอแบบผมเนี่ยไม่ค่อยมีใครพก
ใช่
แล้วเนี่ยแต่เป็นแง่จริงๆมันก็ไม่ถนัดแล้วก็ wireless
ไม่ถนัดเพราะว่าอืม
อืม
ไวเลสร้อนผมบอกไอ้มันชาร์จเร็วนะแต่ร้อนร้อนร้อนเลยล่ะ
คุณรอ iPhone สิบเจ็ดสิเขามีตัวระบายความร้อนแล้ว มี sink มาแล้ว
เฮ้ย อันนี้เขามีรูให้นะเขามีรูให้แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยสามารถถอดได้เออเป็นซิลเวเนียให้
เออ ดึงออกมาได้ อ่าเห็นไหม อ่าเห็นไหม
นี่
มันเป็นตัวกันฝุ่นนั่นแหละพูดง่ายๆ
ใช่นี่สามารถถอดออกมาได้
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะเป็นระบายความร้อนมีพัดลมให้
ใช่
แล้วตรงนี้ก็ต่อไอตัว gadget เขาอ่ะเขาเรียกอะไรนะ ผมเรียกไม่ถูกแล้ว
เฮ้ยคันนี้ไม่มีให้เหรอ
เขาไม่ได้เอามาให้
ไอ ไอ เอ็ม Max
ไอ เอ็ม Max
เออ
น่าจะน่าจะอยู่ข้างหลังนะไม่มี
ไม่มีไม่มีแต่ว่าตรงนี้มีช่องแอร์
อ่า มีช่องแอร์ก็เป็น cooling box เล็กๆอ่า
มีไหม อ่าขอมาหน่อยดิ
หักให้หน่อยครับ อ่า ตรงนี้ปุ๊บ
นี่เขาเรียก
นี่
ไอ ไอ Max
อ๋ออ้าวไม่ดูแต่
อันนี้ไม่ใช่มันเป็นอีกอันนึงมันจะมีโลโก้
อ๋อต้องอีกอันหนึ่ง อ่า ข้างหน้าได้ แต่ว่าข้างหน้าตรงนี้ผมไม่อยากแนะนำให้ติด
ไม่เห็นอีก ทำไมอ่ะ
เวลามันเกิดอุบัติเหตุแล้วแอร์แบ็กอ่ะ
อ๋อ
คุณเข้าใจใช่ไหม
ใช่เฮ้ยแต่ว่า
อ่า เรื่องพวกเนี้ย
อันนี้เขาระดับโลกเขาคิดมาแล้ว
มันก็ไม่ safety ไหมอ่ะ เออ เครื่องเสียงอะไรต่างๆ คือมันดูเรียบหรูตัวนี้ถือว่าเป็นพรีเมียมแล้วก็
อืม เฮ้ยคุณคุณผู้ดูไม่เห็นหน้า
พอไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันมันสะท้อนข้างหลัง
ทำไมอ่ะ สะท้อนตรงไหน
คุณคุณคุณอย่ามาเล่นกับผมแบบนี้
ปรับ ปรับลงดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ มันมีความลับอยู่ข้างหลังแถวสองนะแล้วก็
เนี่ย ขอโทษนะครับถ้ามึงไม่พูดอ่ะ
แล้วก็
อืม
เอ่อฟีเจอร์อื่นๆ ยู เอส บี ซี อะไรตรงเนี้ย
มีหมดเลยอยู่
ผมก็ถือว่ามีหมด อ่า
แต่ว่ามันมันอยู่ผมว่าใช้ไม่ค่อยสะดวกอ่ะเพราะว่ามันต้องเข้ามา
มันก็ต้องทำตั้งแต่ก่อนออกจากรถ ก่อนรถออก ไม่ใช่ออกจากรถเอ่อต้องเซตไว้ทุกอย่าง
อืมใช่
แล้วก็หลังๆ เอ่อ Android Auto Apple CarPlay Android Auto เซตง่าย โอเคแต่ว่า
อืม
Apple CarPlay ผมไม่รู้ ผมไม่ได้ใช้ Apple เป็นหลัก
เอ้ย Apple ง่ายเลยเสียบปุ๊บติดปั๊บเสียบปั๊บติดปุ๊บ
ใช้กัน ไม่ไม่ คือคุณไม่ต้องเสียบสายดิ คุณลองแบบ wireless เมื่อก่อนเนี่ย มันต้องเสียบสายก่อน
อ๋ออ่าใช่ใช่
แต่คราวเนี้ย พอมันเป็นใช้
จริง
Android Auto เนี่ย
ได้เลยง่าย
มัน sync sync ได้เลย เมื่อก่อนเนี่ยเวอร์ชันเก่าๆ อย่างน้อยเริ่มต้นเนี่ยจุดเริ่มต้นคุณต้องเสียบสาย ก่อนที่จะเป็น wireless อ่าแล้วดึงสายออกมาชาร์จได้อะไรได้
ใช่ อืม
นะ ก็ก็โอเค
อืม
ตัวนี้ถ้าเทียบในกลุ่มเขาคู่แข่งเขา
อืม
อวตารหนึ่งหนึ่ง
โอ้โห
อ่า
อืมอืม
ในกลุ่มกลุ่มเขาแล้วก็พวกตระกูล X เผิง
อืม
อ่า Tesla Model Y
อ๋อ
Sealion ผมไม่อยากเอามาเทียบ Sealion ผมว่าไม่ใช่
อืมไม่แน่ไม่ใช่
นี่เขาเขียนไว้นะ ผมไม่บอกเพจไหนนะ
อาจจะด้วยเลนส์ราคาหรือเปล่า
อ่า Deepal ก็ไม่ได้ Deepal เพราะเขาเป็นตัวอวตาร
เอส ศูนย์เจ็ด เหรอไม่ใช่นะ
ต้อง ไม่ใช่ ได้แค่อวตารหนึ่งหนึ่ง
อ่า
อวตารหนึ่งหนึ่งอยู่ในกลุ่มกลุ่มที่เป็นพรีเมียมต้องเป็นอวตารเพราะว่า
พรีเมียม
Deepal มัน มันไม่ไม่ไม่ยังยังไม่พรีเมียม
อืม
แล้วก็ X เผิงได้
อืม
X เผิงตัวล่าสุดที่เปิด เอส ศูนย์ เจ็ด ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า X X เผิงนะ X เผิงตัวนั้นก็ที่น่าจะชนชนกันกลุ่มๆนี้ก็มีอยู่สามคัน บี วาย ดี ยังไม่มีตัวพรีเมียม
ยังครับ
ยังไม่มีตัวตัวพรีเมียมเขาตอนนี้เดนซ่ามันจะเป็นรถตู้
ไปเลยก็คือเป็นแบรนด์แบรนด์หรูของเขาไปเลย
ไปเลย เอ อ Hyper จี ที ไม่ถึง
ไอไอออนเหรอ
ไอตัวไอออนไอตัวเกาวิง คุณได้ไหมพอได้นะ
มันได้นะ ได้นะเพราะมันมันก็โห
อ่า อ่าถ้าเทียบราคา
มันขายได้กี่คันคันเดียวเนี่ย
ผมไม่รู้แต่ผมเห็นในถนนก็มีอยู่
ปีกนกเนี่ย เอาเหรอ
อื่นๆก็ราคาระดับประมาณล้านห้าล้านห้าบวกลบก็มีมีประมาณพวกเนี้ย
อืม อืม
นะ
นะ
ก็ก็โอเค เดี๋ยวไปลองกันดีกว่าว่าช่วงล่างเป็นยังไงบ้าง
ว่า ผมอยากลองศูนย์ถึงสองร้อยอ่ะ
โอ้ยค
เอาเหรอ
ุณ คุณ เมื่อวานเพิ่งดูข่าว
เหรอ
น่ากลัวมากเชียงใหม่อ่ะ
อ๋อ
สี่สิบกว่าต้นน่ะซัดกันยังไง
ต่ำๆอ่ะถ้าเอากันจริงๆนะผมว่าต้องมีห้าสิบล้านอ่ะ จุกอ่ะ
มัน
เพราะว่าไฟฟ้าเสาต้นหนึ่งก็ประมาณสักห้าแสน
พัง เสาอะเสาใหญ่อะ
อืม
ประมาณยี่สิบต้น เสาเล็กยี่สิบต้น บ้านอีกยี่สิบหลัง
ตอนอ๋อตอนนี้เขากำลังถกเถียงกันอยู่นะครับว่าทำไมมันล้มคือถ้าดูจริงๆแล้วอะสายไฟมันดึงกัน
ว่าจะยังไง มันดึงแต่ว่า
อื ม
อันเนี้ยโหดยิ่งกว่าสมุทรปราการปีก่อน คุณจำได้ใช่ไหม
อืม
ที่ว่าไม่มีประกันด้วย
อ๋อเออเออใช่ใช่ใช่
อ่าสมุทรปราการนั้นสิบต้นเอง
อันนี้ก็
อันเนี้ย top spender
Top Spender
อ่า
ไป
เอ่อ เท่าที่ดูตรงนี้มีจับ tag เสา A เนี่ย tag คนขับ
อืม
นะ อ่าไป
นี่
ขับไปกันดีกว่า
กล้องชัดเจนมากจริงๆเขากดกดปุ่มมันก็ออกให้นะ
ผมยัง
มันมันน่าจะจำไปห้าสิบ
ใช่แต่เราอะ
ใช่ไหม
คนเก่า
คนเก่า
<laughs> รุ่นเก่า
อ๋อ
Adaptive Cruise Control เรายังไม่ค่อยกล้าใช้เลย
เฮ้ยเหรอ
แต่หลังๆเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไม่ได้ข่าวว่าคุณมีคนใหม่แล้วนะ
แม่ แม่ คุณสุภาค
เหรอครับ
คุณสุภาค
ไปกันต่อ
ไปกันต่อไปกันต่อ เนี่ย
อันนี้เราใช้ใช้งานจริงนะครับเราขับจริงๆแล้วเป็นความเร็วที่ไม่เกินกฎหมายกำหนด
ปกติ อืม
เราแค่เอาแค่ช่วงเร่งแซงดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ไฟเลี้ยวอยู่ซ้าย เกียร์อยู่ขวา
อือฮึ
นะครับ แล้วก็
เนี่ยเข้าช่องนี้ครับทันไหม
ทันครับ
อันนี้เราอยู่ในโหมด comfort นะ
เนี่ย
แน่
มือโดนเฉยเลยอ่ะ มันบิดอ่ะ
ว้ายที่บ้านขับรถญี่ปุ่นเหรอ
เออ ถูก เสร็จพอไปขับรถตัวเองงงอีก นะ มี blind spot มี lane watch ให้ให้มา
อ่านี่ดีนี่ดีแล้วก็
แล้วก็ที่เขาบ่นกันนะ
อืม
บังจริงๆ
ใช่ไหม บังจริง
<laughs> แต่ว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญสำหรับตรงนี้อาจจะผมบอกว่ามันไม่ได้บังสาระสำคัญ
ๆอ่า อ่า
ต้องใช้คำนี้นะ และอันนี้ที่เมื่อกี้ผมลองมาตอนไปรับรถมาเนี่ย ดึงมาสุดก้านต่ำกูจากตัว
อืม
D มันจะขึ้นเป็น Adaptive Cruise Control
อ่า
อ่า
ค้างไว้นี่จะขึ้นมา
ปุ๊บค้างไว้เป็นเปิดงาน autopilot
อ่า
ก็ autonomous น่าจะเวลสองเวลสาม
ลองดู ก็ลองดู
งั้นก็ลองดูเนี่ยปล่อยมันก็ตั้งได้อะไรได้
แต่อันนี้เห็นไหมอันนี้เขา
แต่คุณต้องเปิดเลนนะ
อ่า
ถ้าเกิดคุณไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยปุ๊บคุณเปลี่ยนเลนไม่ได้มันดึงพอ
ก็ดึง
autopilot มัน เอ ดัส มัน full full function เนี่ยแล้วก็จับเนี่ยผมปล่อยพวงมาลัยแต่ว่าอยากให้เห็นเท้าด้วยนะว่าไม่แต่ว่าถ้าเกิดปล่อยสักพักหนึ่ง
อืม เขาจะเตือน
ระบบมัน default มันเตือน
ถามว่าจริงๆแล้วมันปล่อยได้แหละแต่เป็นว่าเขาก็ safety ไว้หน่อย
เขาก็ safety ไว้นิดนึงมันยังไม่ได้แบบ full autonomous
เฮ้ยแต่ผมชอบอันดับแรกเลยที่สัมผัสได้เลยช่วงล่าง
นะครับ
กับตัวที่เป็น
ช่วง
P พรีเมียมนะ พรีเมียมมันจะมีความเป็นรถไฟฟ้าอยู่บ้าง
ตึงตังตึงตังหน่อย
อ่าถึงแต่อันนี้ค่อนข้างแต่ว่าก็แลกมาด้วยราคาอีกสี่แสนที่คุณต้องเพิ่มขึ้นมา
เหมือนวันนั้นที่เราคุยกันเนี่ยเจอช่วงล่างถุงลมไปอ่ะซ่อมทีอ้วกเหมือนกันนะ
อืม เฮ้ยแต่คนซื้อระดับนี้เขาต้องทำใจแล้วแหละว่า
รถติดเจ้าของ
ซ่อมได้ เออเฮ้ยแต่คันนี้รับประกันแบตตลอด
Long Life ครับ Lifetime Warranty ไม่ใช่
อ่า
Long Life Lifetime Warranty ในเรื่องแบตเตอรี่ชุดอุปกรณ์
นะครับ นี่อันนี้เช่าเข้าช่วงขายของนะครับ
อ่านะ
อืม
ก็อย่าลืมนะครับ
ครับ
จาก อ้าวคุณ คุณน่ะ
ไม่ใช่ เอาเอารับประกันแบตตลอดอายุ
แบตเตอรี่ก่อน
อ่ามันรับประกันแบตซึ่งแบตตัวไอ้รับประกันเนี้ยติดไปกับตัวรถ
อ่า
อ่าไม่เหมือน
คุณจะเปลี่ยนกี่มือกี่มือ
อ่า
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เหมือนกับหลายๆค่ายที่ติดไปกับคนใช่ไหมคนขับขายรถไปก็ไม่ได้สิทธิ์แล้วคนซื้อรถต่อไปไม่ได้สิทธิ์
อ่า เนี่ยพอข้างหน้าออกปุ๊บนี่เร่งให้เองเลย
แต่ว่ามันตั้งระยะ
ตั้งระยะได้ห้าระยะ
อ่า
เนี่ยว่าห่างจากคันหน้ากี่คัน
ซึ่ง ซึ่งต้องใช้ตัวหลัง Paddle Shift มีทั้งหมดสี่ปุ่ม
ตัว มีสี่ปุ่ม
ผมนึกว่า
ซึ่งผมก็ยังงงๆอยู่ว่าฝั่งซ้ายคืออะไรฝั่งขวาคืออะไรฝั่งขวา
ใช่ผมว่าตอนแรกว่าเป่าทำเป็ด
<laughs> ฝั่งขวาเนี่ยคือระยะก็มีหนึ่งมีห้าระยะอ่าใช้เลขหนึ่งถึงเลขห้าฝั่งซ้ายเนี่ยผมกดไปยังไม่รู้สึกเหมือนเพิ่มความเร็วเนาะใช่ฝั่งซ้ายตัวบนเพิ่มความเร็ว
อ่ามีห้าระยะ อืม อืม
ฝั่งซ้ายตัวล่างลดลดทีละห้าขึ้นทีละห้าลดทีละห้า
มันจะเป็นมันจะมีสี่ปุ่มตรงนี้
อ่าสี่ปุ่ม
นะครับ
เหมือนทำเป็ดจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะไม่ขึ้นไม่ขึ้นรูปไม่ให้นะ
เออ เออให้มันงงๆไปก่อน
มันจะเป็นเนี้ย ไอเห็นมันจะเป็นสี่นิ้วอยู่ตรงเนี้ยจะใช้สี่ปุ่ม
เนี่ยก็จี้เข้าไปหน่อยก็จะเหลือระยะแค่ใกล้หนึ่งช่วงคันรถ
อืม
อ่า นะ ช่วงล่างผมก็ถือว่ามันไม่ตึงตังนะ
ใช่พอดูจากท้องคุณไม่กระเพื่อม
โอ้ยน่องก็ไม่กระเพื่อม
ไม่กระเทือมอ่ะโอเค
เออแล้วเบาะเนี่ยเบาะก็มีเบาะนวดด้วยอะไรด้วยเบาะระบายความร้อน
อ่า มีเบาะนวดเฉพาะคนนั่งไอ้คนขับนะครับแต่ว่ามีระเบาะระบายความร้อนอ่าคู่หน้า
คนขับ คู่หน้า
เรารู้สึกว่าน่าจะเป็นคู่หลังด้วยนะ
คู่หลังมีด้วยใช่ไหม
มีเดี๋ยวไม่งั้นเขาจะนั่งไงล่ะ
ข้างหลังมันไม่ขึ้นสิ
อ๋อไม่ขึ้น
โอ้เนี่ยขึ้นขึ้นคอจ้ำคอสะพานก็
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีไม่หมายความว่าขึ้นคอสะพานอะ
ดี อ่าจ้ำแบบ
ช่วงล่าง
ไม่ไม่ตึงตังอ่ะ
ไม่ถึงถัง
แต่ว่า feel เอาจริงๆนะ ถ้าเลือกผมก็อาจจะเป็นแค่ตัวเริ่มต้นหรือว่าอาจจะเป็นแค่ตัว long range ก็พอ
ใช่ไหม
มันมันไปหาที่วิ่งแบบ
เต็ม
ยาวๆเต็มๆ max อ่ะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ยังไงก็เดินโลร้อยยี่สิบอยู่ดี
ใช่ใช่ก็ความเร็วเดินทางประมาณนี้ ยิ่งขับเร็วมาก มันก็ยิ่งกินไฟมาก
อ่าใช่
อ่า ตรงนี้
เฮ้ยหลายคนหลายคนว่าเฮ้ยรถไฟฟ้าประหยัดน้ำมันจริงๆมันไม่ได้มันไม่ได้ประหยัดเวอร์อะไรครับแบบว่าคุณเอาไปซัด
ก็
พวกภาพเนาะซัดซัดก็กินไง
ซัดก็กิน
ก็คำนวณโลละบาท
อ่ะกิโลละบาทชาร์จข้างนอก
อืม
หรือว่าชาร์จบ้านก็จะถูกกว่ามาหน่อย ถ้าเกิดมี
อ่า
ที โอ ยู อาจจะเหลือแบบเจ็ดสิบตังค์แปดสิบตังค์อะไรประมาณนี้
อืมก็คิดประมาณนั้นแหละเพราะว่าถ้าวิ่งในเมืองในเมืองอ่ะมันก็ประมาณในโลละบาทแต่เพียงแต่ว่าถ้ารถติดมากๆมันจะดีเพราะว่า
นะ มันปั่นใช้ไฟน้อยมันไม่เหมือน
อ่าใช้ไฟน้อย
มันไม่เหมือนกับไอ้ รถน้ำมันที่มันจะกินเรื่อยๆกินเรื่อยๆ
อ่าใช่ อืมแต่ถามว่าคิดเป็นกี่กิโลเมตรต่อลิตรนี่มันคิดลำบากนะ
บางคนบางคันก็ คิดลำบาก
เคยมีคนคิดอยู่นะแต่มันก็ไม่ได้ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์
เห็นนะ พอเหยียบเบรกปุ๊บ
เห็นไหม
ขับอัตโนมัติยกเลิก
ยกเลิกหัวทิ่มเลย
หัวทิ่มเลย เราจะต้องไปกลับรถต้นดินแดง แต่ว่ามันยังอยู่นะแปลว่าพอตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม มันต้องมีปุ่ม อ่าอะไรนะ
อ๋อ ยกเลิกเนี่ย เพราะว่าอย่างเงี้ยเลน Adaptive
อืม
เข้ามาใหม่อีกทีนึงอ๋อ ตัวนี้ยังไม่ Memory
ใช่ต้องมา
ค่ายังไม่มี default ให้ก็รออัปเดตซอฟต์แวร์ หลายคนบ่น
เออ
ผมเข้าไปอ่านในคลับ หลายคนบ่นเอ็มจี
อืม
สี่ เนี่ยว่าเมื่อไหร่จะมีอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วฝากไปเลยนะ
อ่า
ฝากไปเลยว่าเขาอยากให้ปิด Daytime Running Light ได้
อ่า
อยากได้มีโหมด camping นะพูดง่ายๆ คือเวลาไปจอดรออ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันปิดไม่ได้ มันปิดไม่ได้แต่พวกนี้ปิดได้อยู่
ใช่ ไอ เอ็ม นี่ไอ
ไอ เอ็มปิดได้
เอ็ม หก นี่ปิดได้
อ่า
มีมีปุ่มให้ให้กดปิดนะ
มีมีปุ่ม ทุกอย่างอยู่หน้าจอหมดนะครับปรับองค์ปรับแอร์อะไรอยู่หน้าจอ
ใช่
แม้แต่ทิศทางลมของแอร์ก็ต้องมาปรับหน้าจอ
ใช่ ยกยกเว้นปรับกระจกมองข้างครับ
กระจกมองข้าง
ต้องไปปรับตัวนี้
ต้องมาจับตรงนี้แล้วผมพอจะปรับพวงมาลัยฝั่งซ้าย
อืม
อ๋อไม่ใช่ มันต้องกดอยู่ขวามือหมดแล้วมาอยู่หน้าจอ
ต้อง เอ่อต้องมากดเลือกนี้ก่อนว่าจะเป็นซ้ายเป็นขวา
เออ
ปรับพวงมาลัยก็สามารถเอ่อเป็น manual นะ
ใช่ใช่ อันเนี้ย
ถ้าจะเป็น manual เดียวที่เห็นนะ
อ่ามันจะมี มันก็หลอกผมมาในจอผมก็กดคัน
ใช่ไหม
<laughs> กดก้าน เอ๊ะมันไม่ไปเว้ยไม่ได้อ๋อ
ไม่ได้ เออเป็น manual ให้
มันนวดมันนวดอันเดียว ตัวพวงมาลัยดึงเข้าดึงออกสี่ทิศทาง
อ่า
โดยรวมๆแล้วเนี่ย ช่วงล่างดี
เอออันนี้ช่วงนะ
เก็บเสียงภายในห้องโดยสารดี ยังไม่ได้ลองลองอัตราเร่งเดี๋ยวเดี๋ยวลองแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะ
อืม นะ
วิภาวดีเลสซิ่งกลับมาใหม่
อ่านี่เราจะมากลับรถตรงอ่า
ทุกทีก็กลับหน้าเซนจรไง
เอาละใช่เฮ้ยนี่ไงมี
อ่า มีตรงนี้ใต้ทางด่วนดินแดง
มีมีตรงนี้แล้วก็ไปกลับตรงเป็นจอน
อืม
วัยรุ่นเดอะพาเล
โอ้แต่ว่า มันก็มีไอคอนเตือนหมดนะ
มีมีมี
ว่าข้างหน้ามีรถมีมอเตอร์ไซค์แล้วติดตาม object ได้วัตถุอ่าต้องใช้คำว่าวัตถุ
อ่าอ่าใช่ใช่
ใช้ภาษาไทยก็คือวัตถุแต่เราก็ติดตามภาษาเรียกก็เป็น object
อ่า
ต่างๆ จับได้ยันคนขี่ motorcycle หรือแม้แต่จักรยาน
ใช่ใช่นี่จับได้
จับได้ละเอียดละเอียด
ค่อนข้างดีค่อนข้างดี
แล้วก็ คือจริงๆเนี่ยผมอยากอีกอันหนึ่งคือหน้าจอตรงเนี้ย
อ่า
มันคุมข้างล่างนี้ก็ได้ อยากให้มันขึ้นมาข้างบนหมดเลยอ่ะ มันน่าจะทำได้นะ
อ๋อ
แต่เราอาจจะไม่รู้
อืม
อ่าตรงนี้มันมีแค่เป็นแอปอะไรต่างๆ
อืม
สามกล้อง สามร้อยหกสิบ แอปจุ๊บ Spotify YouTube ว่าแต่ YouTube ดีเนี่ย
เสียงดีภาพชัด
เสียงดีภาพชัด แล้วก็กดแบบเต็มจอได้
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดดูแบบให้มันแบบครึ่งจออะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้ารถขยับเกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูไม่ได้
อยากลองเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
เนี่ย มันดึงเลยอ่ะ
อันนี้มันโหมด comfort
อ้าว คุณก็เปลี่ยนให้ผมสิครับ
อ่า
ผมอยากลองสปอร์ต อ่า ต้องเข้ารถ
ใช่เข้าเข้ารถอยู่แล้วไง
ฟังก์ชันรถ การขับขี่
นี่กัน
อ่า ผมรู้ว่าคุณมองไม่ค่อยชัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียสปอร์ต
อ่าสปอร์ต อ่า โอ้ เปลี่ยน feel เลย
รู้เรื่องเลยนะนิดเดียว
รู้เรื่องเลยนิดเดียวคือคันเร่งยืนอยู่ แต่ performance มันมาเลย แล้วก็พวงมาลัยหน่วงขึ้น
ตึงคือไหม
โหมดเขาจะมีทั้งหมด ห้า โหมด
อ่า
Comfort
ครับ
Eco Sport อ่า Snow
snow
แล้วก็ Custom
individual
Individual นะ
อ่า
นี่ อ่า เดี๋ยวรอจังหวะแป๊บหนึ่งนะ แต่ผมว่าแบบตึงตึงตึง
ตึง ตึงตึงตึง จังหวะ
สามช่าเลยแหมเบรก ระบบเบรกก็
firm
ใช้ firm ใช้ของ Conti
Continental ไม่เกี่ยว
อ่า
Continental เป็น
เป็น partner ที่ทำให้
อ่า ใช่
เนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
เป็นไง
โอ
วาร์ปอีก้ไหม
ยว้าอีกแล้ว
หน้าแบบหน้ายกอ่ะ
โอ้ย
วัยรุ่นหน้ายกอ่ะเออ
ผมนี่เหวอเลย
ผมบอกแล้วรถไฟฟ้ามันต้องแบบพร้อมรบอ่ะ
โอ้ย
เป็นไง
นอก นอกจาก X Power เอ็ม จี สี่ X Power แล้วนะ
ไอ้นี้แรง
ไอ้นี่แรงกว่า
เอ้ยแต่ เอ็ม จี เอ็ม จี สี่ รถมันเบากว่านี้
โอ้แต่ เอ็ม จี สี่ เหวอไอ้นี่ก็เหวอไอ้ที่หน้าลอยอ่ะ
นะ แวบเดียวเป็นไงเมื่อกี้แค่กดแล้วยกแล้วยังไม่กดส่งยาวนะ
ใช่ เนี่ย มันกระโจนมันพร้อมกระตุกออกเบลเบลรัดเลย
เป็นไง อันนี้
เบลรัดเลย
เออ อันนี้คือ all wheel drive
ออวิวได้
ข้อดีของ all wheel drive ก็คือข้างหน้าตะกุยข้างหลังก็ส่ง
มันเกาะ ใช่
มันก็เลยทำให้การเกาะถนนแล้วก็การเร่งแซงเนี่ยมันดี
นี่ค่อยๆกด ค่อยๆกดเข้ามา
เอออันนี้จะเนียนมาก
เนียนกว่า แต่ว่าถ้าเกิดในจังหวะที่คุณต้องการพละกำลัง
อืม
มันมาให้คุณได้ หรือช่วงฉุกเฉิน
อืมอืม
ที่ต้องการ performance บางครั้งเนี่ย เอาถามว่าเอารถแรงๆไปทำอะไร ช่วงคับขันเนี่ยแหละครับ มันจะตอบคุณได้
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย คุณต้องมีทักษะด้วย
อ่า
รถแรงอย่างเดียวมันไม่ได้ตอบทุกอย่าง
ใช่
วันนี้เราคุยกันยาวมากเลยนะจะครึ่งชั่วโมงแล้ว
โอเคงั้นแค่นี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
เออ เออ ก็ performance ผมถือว่ามันอยู่ในตัว top top มันเทียบกับพวกซุปเปอร์คาร์ได้
โอ้ได้เลยอันนี้แปดตีคร่าวๆแปดร้อยแรงม้าขับสี่ขนาดนี้นี่
ขับสี่
ศูนย์หนึ่งร้อยไม่ไม่ถึงกี่ร้อยศูนย์
ต่ำกว่าห้าวิสามจุดแปดมั้ง
เออประมาณประมาณนี้แหละเออ
หรือแป๊บนิดเดียวแวบเดียวอ่ะ
แวบเดียวอ่ะ ศูนย์ร้อยนะครับ
เออ แล้วก็ฟีเจอร์อะไรต่างๆ
ก็
ระบบ เอ ดี เอ เอส มาครบ Autonomous ก็ มีมาให้
มีมาให้ครบ
ครบมา
เครื่องเสียงทุกร่างถุงอย่างที่บอกให้ให้ของมาเยอะมาก มากกว่าสิ่งที่เราใช้
ในระดับราคาไม่ถึงล้านเจ็ด
ใช่นะตอนนี้นะ
นะตอนนี้นะตอนนี้ผมก็
ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับไปยืนราคาเดิมอีกหรือเปล่า
อ่าก็ก็ตรงนี้เป็นโอกาสของคนซื้อรถไฟฟ้า
เพราะ อ่านะตอนนี้เขาบอกว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบว่าราคาอ่า
พีคสุดแล้วพีคสุดแล้ว
ราคาน่าจะเข้าที่แล้วแหละ ไม่น่าจะลงไปกว่านี้หรือแพงไปกว่านี้อะไรเงี้ย
อืม
นะก็ใครที่ชอบ แรงๆนะ ก็จัดตัว performance ไปเลย อันนี้แนะนำ
แต่แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากแค่ความพรีเมียมความหรูหรา ตัวเริ่มต้น
อืมก็เพียงพอ
ที่เป็นตัวพรีเมียมก็เพียงพอแต่ว่าถ้าเกิดคุณวิ่งทางไกลบ่อยๆ
อื
แล้วไม่ใช่คนเท้าหนักมากๆพรีเมียม Performance อ่าตัว
ม อืม ไปลองเลน
long range อ่าพรีเมียม
ลองเลน
long range ผมก็ว่าก็โอเคคุณได้มอเตอร์คุณได้ชาร์จเร็ว
อืม
เพราะบางครั้งเนี่ยเข้าไปปั๊มแต่เดี๋ยวนี้คือตู้ชาร์จเนี่ย
เยอะ
มันเยอะขึ้นแล้วก็เทคโนโลยีมันไปไวเปลี่ยนไว
เยอะมาก
เราก็ไม่เคยคิดว่าตู้ชาร์จเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนเร็วขนาดนี้
โอ้ปุบปับปุบปับ
ปุ๊บปับปุ๊บปับเนี่ยแป๊บเดียวเองนะ
อืม แป๊บเดียว
eco ecosystem เขาเนี่ย มันไปพร้อมกันหมดแล้วก็ความที่เป็นอ่ะพูดง่ายๆรถจากจีนเข้ามาจะเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยตัวพรีเมียมตัวหรูเขามีเยอะแล้วก็เป็นตัวชาร์จไวเยอะมาก
อืม อืม ครับ
นะก็ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจสำหรับตัว
อืม
ไอ เอ็ม ซิก Performance ครับ
อืมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ขอบคุณโจ้จากข่าวไลน์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อย่าลืมครับ กด subscribe ทุกช่องทาง Facebook YouTube
TikTok
TikTok อ่าอะไรวะ Lemon เอทอ่า
อ๋อเลมอนเอ็กไม่มีเอ่อ
เบนดิตอะไรวะ สีฟ้าฟ้าแอปสีฟ้าจำชื่อไม่ได้แล้วแอปเออแทบจะมีทุกช่องทางแล้ว
แอดดิตแอดดิต อืม
นะครับ
แต่ว่าหายเจอแล้วกันว่ามีจริงหรือเปล่า
<laughs> เพราะว่าบางช่องก็ไม่ได้ใช้ชื่อนี้นะครับตอนนี้ก็ขอบคุณและลาไปก่อน
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โกไลค์ไปที่ชอบ